สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองในการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ทำไมวิกฤตรอบนี้นะครับธนาคารและสถาบันการเงินไม่ล้มนะครับนะเขาป้องกันไว้อย่างไรนะครับแต่วิกฤตใหม่อาจไม่เกิดซ้ำจุดเดิมนะครับ นะหลายท่านเนี่ยนะครับถ้านะติดตามช่องผมมาตลอดนะผมจะพูดถึงเหตุการณ์ Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับหรือว่า Great Recession ปี สองพันแปด เราสังเกตนะครับว่า เหตุการณ์เนี่ยสองสถานการณ์เนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับและก็เขาเนี่ยหมายถึงว่า ธนาคารกลางเนี่ย ทั้งในสหรัฐ Federal Reserve นะครับรวมถึงพันธมิตรทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น อี ซี บี บี โอ เจ นะครับนะบรรดาธนาคารกลางต่างๆเนี่ย เขานะครับหามาตรการนะนโยบายมาอุดจุดโหว่นะครับในสมัย Great Depression นะปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยพอเกิดตลาดหุ้นสหรัฐร่วงล่มมานะครับก็เกิดแพนิคนะความแตกตื่นของนักลงทุนนะหุ้นร่วงล่มพังกันเป็นแถบนะครับนะหลายคนก็เจอปัญหานะครับถูกยึดบ้านยึดรถนะครับมาปัญหา ก็จะโยงมาถึงเรื่องของระบบธนาคารนะผู้คนก็เริ่มกลัวนะก็แห่ไปถอนเงินกันธนาคารก็ปิดกันเป็นพันๆแห่ง มากสุดเป็นประวัติศาสตร์ประวัติการของสหรัฐนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันสะท้อนออกมาให้ นักเศรษฐศาสตร์นักการเงินยุคใหม่ๆเนี่ยนะครับนะมองเรื่อง Great Depression เนี่ยนะกันอย่าง เขาเรียกว่าหาจุดอ่อนจุดโหว่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นนะในระบบ สถาบันการเงินนะแต่ว่านะถ้าเราดูจริงๆก็คือหลายอย่างเนี่ย ก็ได้สร้างเหตุนะก็คือมันเกิดมาจากความโลภ กรีดนะครับความโลภนะครับ ที่ อยากจะได้นะอยากจะมีอยากจะเป็นนะครับแล้วก็ แทบจะหลายอย่างนะครับนะได้ก๊อปปี้เหตุนะคล้ายๆกับตอนสมัย Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะเช่นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยการลงทุนนะครับการกินใช้บริโภคนะลงทุนนะเกินกำลังไป แล้วก็การใช้สินเชื่อนะครับการใช้หนี้สินนะครับที่สูงขึ้นนะเพื่อมากินใช้บริโภคแล้วก็การลงทุนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับนะที่ทางระบบการเงินพยายามจะป้องกันไว้คือไม่ให้ ธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินล้มนะโดยการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปครับ มันทำไมวิกฤตรอบนี้ธนาคารสถาบันการเงินถึงไม่ล้มนะเพราะว่าบรรดาธนาคารกลางนะครับได้เติมสภาพคล่องเข้าไป พิมพ์เงินเติมเข้าไปนะถ้าเราจำได้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว สองห้าหกสอง นะครับ ตอนกันยายนตุลาคมเนี่ยเกิดวิกฤตหนึ่งที่เรียกว่า repo rate นะหรือว่าอัตราดอกเบี้ยนะของธุรกรรมซื้อคืนนะครับ เขาเรียกว่า repurchase agreement นะครับนะมันกระโดดสูงขึ้นนะเพราะว่าบรรดาธนาคารสถาบันการเงินต่างๆต้องการสภาพคล่องนะก็ มีการไปกู้ยืมกันนะในอัตราที่สูงนะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยต้องโดดเข้ามาช่วยเหลือ นะอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปในทุกวันเลยนะครับถ้าเป็นเดือน นะจนเรียกว่า ธนาคารและสถาบันการเงินเนี่ยนะมีสภาพคล่องเพียงพอนั่นเองนะจนมาเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วพอเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า นะธนาคาร กลางสหรัฐนะ Federal Reserve ก็งัดโมเดลเลยที่ใช้ในสมัย Great Recession สองพันแปด มานะโมเดลของอดีตประธานเฟดนะครับนายเบอร์เนเก้เลยนะงัดมาใช้เลย คือลดดอกเบี้ยเป็นศูนย์นะสร้างหนี้สินพิมพ์เงินเติมเข้าไป จนทุกวันนี้บัญชีงบดุลของ Federal Reserve เนี่ยไหมขยายจากประมาณก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยอยู่ประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมา สอง เท่าภายในระยะเวลา หก หก เดือนนะขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับจึงทำให้ธนาคารและสถาบันการเงินนะไม่ล้ม นะไม่เหมือน Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า และก็ยังทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับกระเด้งขึ้นมานะเป็นรูปตัว V อีกนะก่อนที่จะอ่อนแรงมาในช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะ อันนี้คือสาเหตุนะครับว่าเขาป้องกันไว้อย่างไร ก็คือสร้างหนี้สิน พิมพ์เงินออกมามากมาย Unlimited คิว อี นโยบายผ่อนคลายทางการเงินไม่อั้นนะครับอัดเข้าไปอัดเข้าไป นะมันสภาพคล่องนี่แน่นนะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินใช่ไหมเงินฝากอะไรของ ประชาชนใช่ไหม ของชนชั้นกลางและล่าง แต่ว่า อีกส่วนหนึ่งเราต้องมองนะ <laughs> ว่าประชาชนชั้นกลางและล่างก็ไม่ค่อยมีเงินเก็บไม่ค่อยมีเงินฝากอยู่แล้ว เพราะรอบนี้เนี่ยอุดมไปด้วยหนี้สินนะเพราะว่าถ้าเราไปไล่ดูหนี้สินแต่ละตัวเนี่ย นะนับตั้งแต่หนี้สินรัฐบาลเลยหนี้สินสาธารณะหนี้สินองค์กรเอกชนเนี่ยเขาเรียกว่าเยอะขึ้นเยอะเลยเยอะมากกว่าตอนสมัย Great Recession สองพันแปด อีกนะ แล้วถ้ามองไปทั่วโลกนะเมื่อกี้ที่พูดถึงสหรัฐนะถ้าเรามองไปทั่วโลกก็คล้ายคลึงกันก็คือการใช้สินเชื่อหนี้สินในการลงทุนในการบริโภคเนี่ย มันเยอะไปทั่วโลกนะจน หนี้สินโลกต่อ จี ดี พี โลกมันสามต่อหนึ่งนะหนี้สินทุกอย่างรวมกันเนี่ยนะของโลกมันเยอะกว่า จี ดี พี เยอะกว่ารายได้นะที่สร้างได้เนี่ยสามต่อหนึ่ง เพราะนั้นเราสังเกตเห็นก็แปลว่ารอบนี้ นะสภาพคล่องของธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินนะมีสูง นะครับ แต่ว่า วิกฤตใหม่เนี่ยทุกครั้งที่เกิดวิกฤตอ่ะมันมักไม่ซ้ำกับเรื่องเก่านะถึงแม้ว่ามันจะมีต้นสายปลายเหตุมาจากคล้ายคลึงกันคือความโลภนะเรียกว่า greedy นะความโลภของคน นะความโลภของนักลงทุน ความโลภของ คนนู้นคนคือทั้งระบบเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่โลภเอางี้ดีกว่านะเดี๋ยวจะบอกว่าชนนั้นนั้นชนชนนี้ คนส่วนใหญ่ในระบบเนี่ยโลภนะครับแล้วก็มีความหลงไงนะในการกินใช้บริโภคใช้สินเชื่อใช้เงินในอนาคต เพราะมีความเชื่อว่านะระบบนี้นะมันจะไปต่อเรื่อยๆนะไหมเขาเรียกว่ามันมีความไม่รู้อยู่ หรือเรียกว่ามีความหลงอยู่นะมีความไม่รู้อยู่ มันจะไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะหาเงิน นะมาจ่ายสินเชื่อที่เราไปยืมเขามาจ่ายหนี้สินที่ไปยืมเขามาได้ ในตลอด สิบปียี่สิบปีสามสิบปีบางคนมองโลกสวยไงไปถึงโอ้โหยังไงก็ ซึ่งมันไม่มีอยู่นะเพราะว่ามันเป็นไปตามกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ ผมเคยบอกว่าผู้ควบคุมโลกตัวจริงเนี่ยนะไม่ใช่อีลิทนะไม่ใช่คนนั้นคนนี้ ไม่ใช่ผู้นำไม่ใช่ กฎธรรมชาติและกฎแห่งกรรม นะครับ กฎไตรลักษณ์นะครับนะเป็นผู้ควบคุมตัวจริง แล้ววันหนึ่งเราก็จะมองเห็นนะครับนะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะเราถามว่าเป็นความผิดใคร ผมว่าลองมองย้อนกลับไปถึงที่การกระทำของเรานะ นะถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในระบบนี้นะครับนะถ้าเขามาล่อหลอกล่อลวงการใช้สินเชื่อเนี่ยนะครับนะถ้าเรามีหลักการตั้งตนอยู่บนทางสายกลางใช้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าเราก็น่าจะรอดพ้นนะครับเราก็จะมีสติปัญญาในการกลั่นกรองการใช้สินเชื่อต่างๆแต่นี้มันเหมือนกับทั้งระบบเนี่ยพร้อมกระโจนเข้าไปนะในการใช้สินเชื่อแล้วก็เข้าไปติดกับดักหนี้สินกัน เพราะฉะนั้นวิกฤตใหม่เนี่ยนะครับก็คงไม่ใช่วิกฤตนะที่มันจะเกิดนะมาจากจุดที่มันจะพังแบบเดียวกับสมัย Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ลักษณะแบบนั้นคือมันเห็นชัด คนโลภเขาไปเล่นในตลาดหุ้นแล้วก็พังแล้วก็ธนาคารกลางก็ไม่ได้เตรียมรับมือไว้ นะขาดสภาพคล่องเงินสด ธนาคารก็ล้ม เจ๊งกันหลายพันแห่ง สูงสุดเป็นประวัติการณ์แต่รอบนี้ดูเหมือนว่าระบบการเงินธนาคารกลางจะเตรียมตัวมาดีในการเสริมอัดสภาพคล่องเข้าไปมีการทำ stress test นะครับนะทดสอบดูว่าอ่ะมันเกิดปัญหาอย่างเงี้ยนะจะมีเสถียรภาพไหม แต่วิกฤตรอบนี้มันขยับไปไม่ซ้ำเหมือนเดิม ไม่ซ้ำจุดเดิม เหตุผลเพราะว่าวิกฤตรอบนี้มันเกิดจากตัวโควิด สิบเก้า นะ ซึ่งมันเกิดในวงกว้างนะครับนะ ล็อกเมืองรัฐประเทศ โลกทั้งโลกทั้งใบเนี่ยทำกันแบบ ทุกประเทศ พอมันทำกันแบบอย่างเนี้ยกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมันหยุดชะงักหมดเลย เศรษฐกิจทั่วโลกเกิดการถดถอยพร้อมๆกันเลย เป็นวงกว้างใหญ่มากนะครับ แต่ถามว่าจะลงลึกหรือเปล่า ก็ติดตามดูกันในปี หกสี่หกห้า กันต่อไป ว่าจะลงลึกเหมือน Great Depression หรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้ถดถอยทั่วโลก นะครับ สภาวะการจากชะลอตัวแล้วก็ถดถอยทั่วโลก นะครับ เพราะฉะนั้นวิกฤตใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ย ธนาคารไม่ล่มไม่ล้ม สถาบันการเงินไม่ล่มไม่ล้ม แต่ว่า มันปัญหาเรื่องของหนี้สิน นะ ปัญหาของการล้มละลาย คือหนี้สินที่ตั้งสูง ความสามารถในการหารายได้นะขององค์กรบริษัทต่างๆนะที่จะมาจ่ายคืน หนี้สิน กับความสามารถในการหารายได้ของชนชั้นกลางและล่างนะที่มีหนี้สินอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แล้วต้องไปหาเงินมาใช้หนี้สิน ประกอบกับการต้องขอหนี้สินใหม่เพื่อจะไปต่อลมหายใจ ตรงนี้แหละครับมันเป็นปัญหาใหม่ ซึ่งเรียกว่าเป็นปัญหาของ เอ่อ เรียกนะมันเป็นมันเป็นปัญหาหนี้สินนะมันเป็นปัญหาที่แก้ดูแล้วยังไม่เห็นทางออกนะมันแก้ได้ค่อนข้างยากมาก นะครับ เพราะฉะนั้นวิกฤตเนี้ยดูเหมือนว่าสภาพคล่องทุกอย่างในธนาคารสถาบันการเงินเนี่ยมี แต่ปัญหาหนี้สินนี้จะแก้อย่างไร นะทั้งหนี้สินของรัฐบาลบางประเทศ ทั้งหนี้สินขององค์กรบริษัทเอกชน รวมถึงหนี้สินครัวเรือนนะของภาคประชาชนจะแก้ยังไง นะในเมื่อรายได้หดหายไม่สามารถจะ จ่ายชำระหนี้สินเหล่านี้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นวิกฤตนี้มันเป็นปัญหาใหม่นะซึ่งไม่เหมือนเดิมนะ มันไม่เหมือนวิกฤตสมัย Great Depression นะปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ตอนนั้นธนาคารล้มเลย เราค่อยมารีเซ็ตเรียกความเชื่อมั่นกลับมาใหม่ เราสร้างขึ้นมาใหม่ เพราะเราจะมองเห็นว่ามันเหมือนกับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยเราปล่อยให้มันพังเลย แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ แต่รอบนี้เนี่ยมันเหมือนกับเราพยายามจะยื้อ มันเหมือนกับว่าอาคารเราเนี่ยถูกแผ่นดินไหวเขย่า แล้วมันก็เอ๊ะมันจะเอาไงดีนะ มันจะมันจะถล่มไม่ถล่มอ่ะมันครึ่งกลาง แล้วเราก็จะเห็นบริษัทที่เป็นซอมบี้อย่างเงี้ยนะเกิดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆที่เหมือนกับมันไม่มันไม่สร้างรายได้นะที่จะมาคืนหนี้สินน่ะแต่มันก็ยังไปต่อได้ด้วยเงินพยุง โดยการสร้างหนี้สินใหม่ไปต่อหนี้สินเก่า แต่มันก็ไม่ล้มละลายไม่เจ๊ง หรือว่ารอบนี้ถ้ามันเจ๊งล้มละลายมันก็จะดึงกันไปทั้งยวงหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นปัญหามันแตกต่างกันนะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์ในสหรัฐก็บอกแล้วนะว่าปัญหาวิกฤตใหม่เนี่ยมันอาจจะไม่ซ้ำจุดเดิม ถึงแม้ ระบบธนาคารกลางจะไปป้องกันตรงจุดนั้นตรงนี้สภาพคล่องเนี่ยแต่ปัญหามันเปลี่ยนรูปแบบไป ธนาคารอาจจะมีสภาพคล่องมีเงินที่จะปล่อยกู้นะครับนะแต่ไม่รู้ว่าจะปล่อยกู้ใครแล้วจะเป็นหนี้เน่าหนี้เสียที่จะได้คืนหรือเปล่า ซึ่งมันก็จะดึงกันไปดึงกันมานะครับแล้วสุดท้ายขึ้นล้มละลายขึ้นหนี้สินที่ตั้งตระหง่านอยู่แล้วเนี่ยมันจะถาโถมตูมเดียวเนี่ยแล้วมันดึงทั้งระบบเนี่ยให้ collapse ให้ล่มสลายเลยหรือเปล่า ต้องติดตามดูกันในปี สองห้าหกสี่ นะครับ ผมมองว่าปี สองห้าหกสี่ เนี่ยเป็นปีที่เราจะเห็นทิศทางชัดเจนนะว่าจะไปอย่างไรจะรอดหรือจะล่มนะครับ ก็ขอให้พินิจพิจารณานะครับ ฟังก่อนนะครับนะจะเชื่อหรือเปล่าพินิจพิจารณาก่อนนะครับ ก็ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ